ออกไหมคะ
นี่เยอะแยะเลย
อ๋อตะวันตกล่ะคะ ตะวันตกโอ้สองคน อีสานอีสานอีสานโอ้โหอีสานมาเยอะภาคกลางภาคกลาง
โอ้ สุดยอดค่ะ
มาเป็นกลุ่มใหญ่มาทำอะไรอยากรู้ไวๆขานไขบอกที
บอกซิบอกซิมาทำอะไรคะไม่บอกก็ตอบก็ได้ อ๋อทราบแล้วเสียงแจ้วเจรจาสนุกสุขสันต์ร่วมกันเฮฮาบอกว่าที่มาเพราะคนคนนี้ชิมิชิมิคนนี้คนไหน
คนนี้คนไหน ชื่อเสียงเรียงไร มีดีแค่ไหนบอกมาไวๆตื่นเต้นในใจแล้วล่ะคนดี
เหรอบอกก็ได้คนนี้ก็ใช่ใครศิลปินยิ่งใหญ่สุดยอดดวงใจ ที่เรารักใคร่สุภรุจนั่นไงแจ่มไหมลูกพี่แจ่มไหมแจ่มไหมน้องๆ
กรี๊ดกรี๊ดพี่รุจสุภรุจสุดเลิศวันนี้ตรงวันอันแสนบรรเจิดวันคล้ายวันเกิดของเขาและนี่
โอ้ ผ่านมา5 ปีติดตามชิดใกล้ รักและห่วงใย ทุ่มเทกายใจโหวตกันเหงื่อไหล เพื่อฝันยิ่งใหญ่ ดาวรุ่งพุ่งดี
งั้นมาช่วยกันอวยพรอ้อนจันทร์สุภรุจสุขสันต์ไปทุกคืนวันโชคลาภมาพลันสินทรัพย์อนันต์ 5-6 พันล้านกันเถิดน้องพี่
ก็การงานให้รุ่งเงินพุ่งเข้ามานะคะแฟนคลับแน่นหนาแบบนี้แน่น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  โด่งดังคับฟ้า เป็นซุปตาที่น่าเปรมปรี
สุขภาพแข็งแรงแข็งแกร่งกายใจหล่อล่ำสดใสอย่าแก่ตามวัย ขอให้กล้ามใหญ่ แขนก็ให้ใหญ่แต่ขาไม่ชอบใหญ่ กระเป๋าก็ให้มีใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆปราศจากโรคภัยและอยู่เป็นขวัญใจของ RJC
เย้ เรียกหาความรักเดี๋ยวนี้เขาเรียกบ่อยเหลือเกิน สาธุขอให้รักจงมา สุขสมอุรา ถูกใจศิลปินค่ะไม่ต้องเววะเวว้าเว เหมือนเพลงที่ร้องไปหยุดเล่นอะไรอย่างนี้สักที
ก็ขอให้รุจ
เนี่ยมีความสุขเยอะๆนะคะ
มีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในความรักในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะ
นี่อ๋ออยากได้ไหมใช่ไหมยังไม่ได้โต้ เดี๋ยวมีก่อนอย่าเพิ่งโต้อย่าเพิ่งโต้ อ่านก่อนนะ อันนี้เป็นขอเข้าแบบเรียบร้อยแบบดีๆนะคะ13 กันยามาวันเกิดของสุภรุจ มีของขวัญบรรเจิดสุดนำมาให้คนรักเพิ่มทวีมีโชคชัย เป็นหลักมั่นขวัญใจ RJC รุจได้เกิดวันนี้โชคดีครับ ขอได้รับอั่งเปาเนาสุขศรีเดี๋ยวให้อั่งเปา
ดีครับดี
อายุมั่นขวัญยืนนับหมื่นหมื่นหมื่นราตรี หล่อเก่งดีร่ำรวยขออวยพร ขอเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มภัยให้เป็นสุขสโมสร มีชื่อเสียงเจิดระบือลือขจรขอให้พรนี้ยืนยงคงนิรันดร์ครับ
ดีครับ
หมดหน้าที่พระเจ้าแล้ว
แต่ง ดีๆก็ดีได้เหมือนกันครับผม ไอ้แรกๆนี่ไม่น่าเอามาเท่าไหร่ พี่หลินครับถามนิดนึงครับไอ้ที่พี่หลินอ่านนี่ใครเป็นคนเขียนครับ โอเคถูกบังคับอ่าน
ไม่ได้ท่องมา
จริงๆจริงๆความรักไม่ได้เรียกหาครับ หาคนดูแลคุณแม่ครับผม เพราะว่าทุกวันนี้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ครับมีปัญหาตลอด เลยอยากหาคนมาอยู่ด้วยแทน อ่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะเราก็ การที่เรามาได้ทำกิจกรรมดีๆโรงเรียนวันนี้นะคะ